สวัสดีค่ะแม่ๆก่อนนอนคืนนี้นะคะ อย่าลืมชงขิงดำนะคะ ผสมกับน้ำผึ้งชันโรงตัวนี้นะคะ ดื่มก่อนนอนทุกคืนเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนที่เตรียมผนังมดลูกนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าขิงเนี่ยมันช่วยให้มดลูกอุ่นนะ กระตุ้นการไหลเวียนเลือด แต่จริงๆแล้วเนี่ยขิงดำตัวนี้เนี่ยนะคะ มันคือขิงที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆ ช่วงที่ครูก้อยกระตุ้นไข่นะคะ ดื่มทุกคืนทุกคืนทุกคืนเลยค่ะ ออกมาไข่สวยเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะ มันเป็น super antioxidant นะ ยาอายุวัฒนะเลยล่ะนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ ร่างกายเราอ่อนแอหรือว่ามีโรคภัยพวกนี้เราต้องกินขิงทุกวันเตรียมตัวไว้เลยนะคะ ป้องกันสร้างภูมินะคะ ช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีด้วย แล้วก็มดลูกอุ่นนะคะ วิธีการชงของครูก้อยง่ายๆนะ ก็กดน้ำร้อนหนึ่งแก้ว แบบนี้นะคะ ตัวนี้มีความเผ็ดร้อนนะคะ มากกว่าขิงธรรมดา สามถึงห้า เท่านะคะ แล้วก็ antioxidant สูงกว่าด้วยนะคะ ถ้าเห็นเนื้อขิงจะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะต่างกับขิงทั่วไปนะคะ ที่เป็นขิงขาว รสชาติมันจะเผ็ดร้อนมากๆนี่ค่ะ ลักษณะมันขิงดำจะเป็นอย่างนี้ เราใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องพูนนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยคนที่เคยทานนะคะ นะคะ สังเกตนะคะ มันคือขิงแก่แล้วเป็นขิงสดนะคะ มันจะหนักนะคะ มันจะหนักแล้วก็ตกตะกอนทันทีแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นขิงทั่วไปมันเป็นสเปรย์ดรายนะแม่ มันก็จะเป็นขิงแห้ง มันก็จะไม่หนักแบบนั้น อันนี้คือขิงสดนะคะ ขิงสดอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือนหายากนะคะ หายากมากเลย ลักษณะมันจะคล้ายๆเป็นขิงพันธุ์เล็กคล้ายๆกระชายดำอะถ้าเราตั้งทิ้งไว้นะ เหมือนแม่คนอย่างเงี้ย แล้วแม่ตั้งทิ้งไว้สักพักนึงมันจะตกตะกอนนอนก้นนะ ก็ต้องคนอีกเพราะว่ามันคือขิงสดนะคะ คราวนี้ก่อนดื่มนะคะ ก็ใส่เจ้าตัวน้ำผึ้งชันโรง บอกเลยตัวนี้สุดยอดมาก มันคือตัวชันโรงนะคะ ไม่ใช่ผึ้งทั่วไปนะ ตัวนี้นะคะ Stingless Bee Honey นะคะ งานวิจัยเพียบเลยนะคะ โดยเฉพาะงานวิจัยของออสเตรเลียนะคะ เขาบอกเลยว่าไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด กลิ่นก็จะหอมมากๆ แล้วก็จะร้อนวูบวาบเลยนะคะ เวลาเราดื่มเนี่ย อ๋อ ช่วงที่เราเตรียมผนังมดลูกอะ วันละสองแก้วได้เลยนะคะ ช่วงกลางวันก็ได้ แก้วหนึ่งก่อนนอนแก้วหนึ่ง แล้วก็ช่วงที่เราบำรุงไข่กระตุ้นไข่ก็วันละแก้วก่อนนอน หลับสบายด้วยค่ะ